ก็รู้ไหมครับว่าซึมเศร้าน่ะ ก็แย่กว่าที่คุณคิดนะครับ โอเค <laughs> ก็กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับลุงกบเอง อันนี้ผมตั้งเป็นรายการใหม่นั่นเองก็คือ View of กบหรือมุมมองของกบนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นการ ก็เหมือนเป็นรายการที่ผมอยากจะลองปล่อยไปเรื่อยพูดไปเรื่อยนะครับ แต่ว่าจะเป็นการพูดแบบว่าเราเป็นการถ่ายคลิปแล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในช่องคอมเมนต์กันนะครับ ว่า เรามีประสบการณ์กันยังไงกันบ้างอย่างนี้ ซึ่งผมจะการฝอยสลักใหญ่มาจากการประสบการณ์ตรงกับผมโดยตรงนะครับ ก็ที่ผมไปประสบพบเจอมา ก็ความรู้ก็จะอาจจะมีบ้างอาจจะไม่ถูก100%ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ก็มันไม่อาจจะไม่ถูกต้อง100%แต่เป็นความคิดเห็นโดยส่วนใหญ่จากผมโดยผมเองนะครับผม โอเค ในหัวข้อในวันนี้ผมจะสโคปในหัวข้อของ <laughs> สภาวะซึมเศร้านะครับผมใช่ ซึ่ง ถ้าผมเล่าก็ผมตอนนี้ผมมีเรียกว่าเป็นสภาวะซึมเศร้าแบบ ระดับต้นๆแล้วกันไม่ถึงกับร้ายแรงมาก เพราะว่าถ้าร้ายแรงจริงผมน่าจะ อาจจะไม่ได้มีชีวิตอยู่ถึงทุกวันนี้นะครับ ที่พูดอาจจะน่าเศร้าแต่ว่าผมก็ไม่อยาก พูดถึงเรื่องการ ไปโรคหน้าไถ่มันค่อนข้างอ่อนไหวเซนซิทีฟนะครับผม ก็ถ้าให้เล่าคือผมมีแค่เป็นซึมเศร้าระดับที่อ่อนค่อนข้างอ่อนนะครับผมเพราะว่าผมจะมีความสติสัมปชัญญะที่ยับยั้งชั่งใจตัวเองได้อย่างดีเยี่ยมนะครับเริ่มต้นเลยครับ ก็ สภาวะซึมเศร้าเท่าที่ผมไปศึกษามามันเกิดจาก มันไม่ได้เกิดมันเกิดจากสารสื่อประสาทในสมองของเรานะครับสองตัวครับสองตัวอย่างสารเซโรโทนินในสมองกับสารโดปามีน เซโรโทนินผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นสารประมาณไหนแต่ผมรู้แค่ว่าโดปามีนเป็นสารที่หลั่งออกมาให้เรามีความสุขมันเป็นสารหลั่งความสุขออกมาซึ่งถ้าอยู่ในปริมาณที่เหมาะสมอ่ะเราจะ รู้สึกดีแล้วก็มีความคิดที่อยากจะเอาชนะอะไรสักอย่างหนึ่งในชีวิตอะไรเงี้ย แต่ถ้ามันมีน้อยเกินไปมันก็อาจจะทำให้เราจะเป็นแบบอาการแบบว่า ซึมๆไม่พูดไม่จาไม่ อันนี้อะไร ของผมยังดีผมยังไม่ได้เป็นหนักมากเอาเป็นประมาณน่าจะเป็นประมาณต่ำเพราะว่าถ้าเป็นมากกว่านี้ผมอาจจะพูดช้าหรือไม่พูดเลยก็ได้อาจจะแบบเสื่องซึมๆไม่พูดไม่จาไม่อะไรเลยแต่ยังดีผม ยังนึกรู้สึกตัวไงผมกำลังก็เลยแบบไปพูดกับคนนั้นคนนี้ไปคุยกับคนในครอบครัวบ้างเพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับผม เพราะว่าการใช้ชีวิตของเรานั้นน่ะเราควรใช้ชีวิตให้คุ้มค่านะครับผม เราเกิดมามีชีวิตเดียวมันค่อนข้างน่าเสียดายนะครับถ้าเรา รีบด่วนจากไปในวัยอันควรนะครับ เพราะผมรู้สึกว่า ชีวิตเราก็ยังมีอะไรอีกมากมายที่เราออกตามหาได้อยู่นะครับผม ก็นั่นแหละครับ ก็ประมาณนั้นไอ้ที่หัวข้อสโคปที่ผมจะคุยก็เกี่ยวกับพวกเรื่องซึมเศร้า ซึ่ง โรคซึมเศร้าเนี่ย ถ้าให้พูดก็ มันเป็นโรคที่ค่อนข้างอันตรายระดับหนึ่งซึ่งปัจจุบัน เราณตอนนี้ในปัจจุบันเราอะ โรคซึมเศร้าเป็นมากกว่าแต่ก่อนอีกนะแต่ก่อนไม่เป็นมากหนักขนาดนี้นะ ทุกปัจจุบันทุกวันนี้คือผมคิดว่ามันเป็นหนักกว่าแต่ก่อนยิ่งช่วงโควิดมาช่วงนั้นน่ะอาจจะเป็นช่วงที่ ภาวะซึมเศร้าระบาดหนักหนักสุดๆเลยก็ได้ ผมเคยเป็นอยู่รอบนึงตอนหลังตอนที่เป็นโควิดผมเป็นอยู่แค่รอบนึงแค่รอบเดียวแล้วมันจะหายอาการซึมเศร้าของผมอะก็เลยหายไปยาวเลยจนกระทั่งผมเป็นโรคกระเพาะรอบที่3เป็นโรค อาหารเป็นพิษรอบที่3ครับผม เท่านั้นแหละอาการซึมเศร้าผมเริ่มมาเลยเว้ยผมเริ่มรู้สึกว่า ไม่อยากใช้ชีวิตต่อแล้วมันท้ออ่ะมันไม่อยากมีแรงฮึดสู้อะไรอย่างเงี้ย จนกระทั่งผมเริ่มมาคิดได้ว่า ไม่ได้แล้วผมปล่อยตัวเองให้เป็นอย่างนี้ไม่ได้ผมก็เลยต้องเริ่มออกกำลังกายบ้างเริ่มมาทำคอนเทนต์บ้างเนี่ยอย่างเช่นคอนเทนต์ใน YouTube เนี่ยผมก็เริ่มเอามาทำเยอะขึ้นบ่อยขึ้นในช่องตัวของตัวเองครับผมถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยผมไม่ active บ่อยหรือเยอะขนาดนี้มาก่อนนะครับผมค่อนข้างเป็นคนที่ <laughs> ขอยอมรับเลยว่าเป็นคนที่ค่อนข้างขี้เกียจมากครับแต่ว่า พอผมเป็นปุ๊บผมเริ่มเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ตัวเองผม พอมีวันไหนมีเวลาลงคลิปผมลงทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ผมลงทุกแทบทุกวันถ้ามีเวลาผมก็ลงทุกวันเลย นั่นเองครับผม ก็ถ้าผมแนะนำว่าจะคุยสมมุติว่าคุณมีเพื่อนเป็นซึมเศร้าอย่างเงี้ยคุณจะคุยกับพวกเขายังไงผมถ้าพูดให้ถ้าในมุมมองผมนะ คุณถ้าคุณไม่สามารถพูดอะไรได้ลองเป็นผู้ฟังดูก็ไม่เสียหายครับเราลองเป็นผู้ฟังดูครับเขาแค่ต้องการ คนที่สามารถระบายด้วยกันกับเขาได้แล้วคนที่สามารถเข้าใจเขาได้นะครับผมประมาณนั้น เราไม่จำเป็นต้องไปบอกแนะนำนู่นนั่นนี่มากมายครับเพียงแค่ลองเป็นผู้ฟังที่ดีครับผมลองเป็นผู้ฟังที่ดีเขาจะรู้สึกว่าอย่างน้อยก็มีคนรับฟังเขาอยู่ นะครับ ก็นั่นแหละ ก็เลยเป็นที่มาของว่าซึมเศร้าอ่ะมันก็เลวร้ายกว่าที่คิดไว้นะครับ ผมไม่ได้เป็นรุนแรงมากแต่ก็นั่นแหละ ก็ผมก็อยากจะบอกว่า ขอให้คลิปนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนครับคุณไม่ได้เป็นคนเดียวนะครับผมก็เป็นเหมือนกันแต่ว่าผมก็ขอเป็นกำลังใจผมเป็นอีกเสียงหนึ่งที่เป็นกำลังใจครับคนที่กำลังเผชิญหน้ากับโรคซึมเศร้าครับขอให้ผ่านมันไปด้วยกันได้นะครับขอให้ผ่านไป นั่นจะเป็นงานดีที่สุด หัวข้อเกี่ยวกับ พวกซึมเศร้าเนี่ยมันไม่ผมไม่รู้จะพูดอะไรมากนะเพราะว่าผมก็ไม่ได้เป็นอะไรมากมายแต่ก็ แนะนำได้ก็ไม่มากเท่าไหร่แต่ผมแนะนำได้เท่าที่ผมจะช่วยได้แล้วถ้าผมรู้สึกคิดว่าแบบ เอ้ยมันดีนะการแนะนำแบบนี้มันโอเคดีมันดีมากเลยอะไรเงี้ย นะครับ เพราะว่าผมในความคิดผมอ่ะการรับฟังผู้อื่นอ่ะมันเป็นสิ่งที่ดีนะ เรารู้ปัญหาเขา เราก็ช่วยเขาแก้ปัญหา นะครับผม ส่วนที่ใครที่อ๋อใช่ ส่วนที่ใครที่ไม่แน่ใจว่าตัวเองเป็นซึมเศร้าไหม ลองไปพบจิตแพทย์ดูครับ แล้วหรือไม่ก็ลองทำแบบทดสอบดูนะครับ ว่าคุณเป็นหรือเปล่า นะครับผม ซึ่งผมมีปัญหาเรื่องการนอนมาไม่ช่วงไม่กี่วันไม่ผ่านนี้ไอช่วงอาทิตย์สองอาทิตย์เนี้ยมันมีปัญหาเรื่องการนอนมาหลายรอบแล้ว ผมจะเรียกว่าเป็นปัญหาไหมเพราะว่าผมก็รู้สึกว่านอนก็นอนเยอะนะ ผมนอนตอน4 ทุ่ม3 ทุ่ม4 ทุ่มตื่นอีกทีก็ประมาณตี 4ซึ่งเรา7 ชั่วโมงนะ ผมก็เยอะนะเพราะมันตื่นประมาณตี 3ตี 4หรือมันไปตื่นช่วงกลางดึกบ่อยๆพอตื่นปุ๊บผมก็จะหลับต่อพยายามหลับต่อเพื่อให้ตัวเองมีแบบอันเนี้ย ใช่ผมเริ่มมีปัญหาเรื่องการนอนแล้ว ในความคิดนะผมเริ่มมีปัญหาเรื่องการนอนแล้ว แต่ผมก็แบบ ผมไม่รู้สึก ไม่ล้าอะไรเท่าไหร่นะแต่ก็มีนิดหน่อยที่มีอาการง่วงเหงาหาวนอนมากนะครับ นั่นแหละ แล้วก็ จะพูดยังไงต่อดีล่ะ หัวข้ออะไรดี ถ้าซึมเศร้าภาวะซึมเศร้าโรคซึมเศร้าก็นั่นแหละครับ มันเป็นโรคที่ค่อนข้างที่จะ ไม่ซิมเพิลเท่าไหร่เป็นโรคที่ อันตรายมากมันอันตรายมากจริงๆนะครับถ้าเราไม่สามารถยับยั้งชั่งใจตัวเองได้เราอาจจะเผลอตัวเผลอใจไปได้นะครับซึ่งมันแย่มากๆ เพราะว่าชีวิตเรามีแค่ชีวิตเดียวการเผชิญหน้าปัญหาก็เป็นเรื่องปกติที่เราไปพบเจอ ซึ่ง ไอสารสื่อประสาทพวกโดปามีนหรือเซโรโทนินน่ะ คนเราก็ไม่เท่ากันด้วยเพราะว่าไอสองสารพวกนี้เป็นสารที่ไว้ควบคุมเรื่องอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดนะครับผมถ้าไอสารพวกนี้ต่ำอ่ะ ซึ่งผมอาจจะต่ำอยู่ในประมาณนึง นะครับผมก็คือผมมีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น คือความรู้สึก ว่าอาจจะไวกว่าผู้อื่นด้วยก็ได้เพราะว่าผมเศร้าค่อนข้างเศร้าง่ายมาก ที่แบบเจอเหตุการณ์สะเทือนใจแล้วผมรู้สึกว่าเศร้าง่ายมากผมก็เลยหลีกเลี่ยงอะไรก็ตามที่มันทำให้ผมแบบรู้สึกทำให้ตัวเองแย่ นะครับก็หลีกเลี่ยงอะไรหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงครับไอ้พวก ไอ้เสพสื่อพวกไอ้พวกดราม่าพวกเนี้ยผมว่าลดได้ลดนะครับลดได้ลดให้แนะนำว่าให้ไปเสพสื่อที่มันมีแบบความสร้างสรรค์อย่างพวกแบบ พลังด้านบวกการดูคนใช้ชีวิตการเป็นกำลังใจใช้ชีวิตต่อไปดูคนที่เขาลำบากกว่าเรา ดูเขาว่าแบบเฮ้ยเขายังสู้นะเราก็ต้องสู้บ้างเราอาจจะโชคดีกว่าเขาเราโชคดีกว่าเขาด้วยซ้ำอะไรประมาณนี้ครับ แต่เราก็มีกำลังใจในใช้ชีวิตต่อไปได้นะครับ เราก็มองชีวิตเขาแล้วเราก็ทำชีวิตให้ตัวเองให้ดีที่สุดนะครับประมาณนั้น ก็สิ่งที่ผมพูดไปอาจจะ ถูกบ้างผิดบ้างก็ขออภัยด้วยครับเพราะว่า ยังไงดีอะ มันเป็นความมันมองความคิดเห็นของผมเองนะครับ ก็ผมอยากให้คลิปนี้เป็นตัวจุดประเด็นแลกเปลี่ยนความคิดกันได้อะไรเงี้ยครับ ผมอยากแลกเปลี่ยนความคิดกันในคอมเมนต์นะครับ อย่างน้อยก็มาคุยกันก็ได้ก็ดีครับ มาคอมเมนต์ทิ้งไว้ก็ได้ครับ ว่าแบบว่าผมรู้สึกอย่างนี้อย่างนี้นะ ผมก็จะ ตอบพยายามตอบบ้างไม่ตอบบ้างครับ พยายามไม่ออกความคิดเห็นมาก แต่ผมก็บอกได้แค่คำเดียวว่าผมก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่กำลังเผชิญหน้าอยู่นะครับผม สิ่งที่ผมพูด สิ่งที่ผมพูดไปมันก็ดูแบบว่าจะออกแนวแบบว่าวกไปวนมานะ เพราะว่าบางทีเราคิดไม่ออกผมก็จะ <laughs> วกกลับไปนู่นกลับไปนี่บ้างมันก็เลยแบบ ได้เท่าที่เห็นนี่นะครับ แต่ก็ขอเป็นคลิปแรกที่จะเปิดรายการใหม่ของผมคือมุมมองของกบนะครับผม ที่เรามาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันแลกเปลี่ยนประสบการณ์ความคิดเห็น ซึ่งคนเราก็มีความคิดเห็นไม่ตรงกันอยู่แล้ว ผมก็อยากมาแลกเปลี่ยนความคิดว่าคุณคิดยังไงกับการกระทำอย่างนี้บ้างการ อันนี้บ้างการรับมือกับมันยังไงอะไรพวกนี้ครับ ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าการรับมือกับโรคซึมเศร้าต้องทำยังไงบ้าง แต่สิ่งที่เราทำได้อย่างหนึ่งคือการใช้ชีวิตให้ดีที่สุดของปัจจุบันให้ดีที่สุดนะครับผม อย่าไปคิดเรื่องอนาคตมากอนาคตที่ยังมาไม่ถึงอะเราอาจจะคิดมากไอ้อดีตที่มันผ่านไปแล้วก็ปล่อยไป เราต้องทำแค่ทำปัจจุบันให้ดีที่สุดนะครับ ประมาณนั้น ก็ นั่นคือทั้งหมดที่ผมอาจจะอยากจะบอกแล้วก็ได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ผม <laughs> คิดอะไรไม่ออกแล้ว แต่ก็อาจจะมีเรื่องที่ผมอยากจะพูดออกไปแต่บางทีมันนึกไม่ออก เข้าใจไหมครับคุณ <laughs> คืออยากพูดอะแต่ผมนึกไม่ออก ใช่ แต่ว่านะเอาเท่าที่ได้ โอเคครับผมนั่นก็คือทั้งหมดที่ผมอยากจะเล่าสู่กันฟังให้ฟังนะครับผมอยากมาแลกเปลี่ยนความคิดกันเห็นก็ได้เยอะๆก็ดีนะครับผม นั่นคือเรื่องทั้งหมดที่ผมอยากเล่านะครับ นี่ก็คือรายการมุมมองของกบใน EP แรกหรือใน รายการแรกผมที่พูดที่ไม่รู้จะดีมากหรือดีน้อยนะ ผมก็ทำเต็มที่แล้ว โอเคก็สำหรับรายการนี้ก็ขอไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน แล้วโอกาสหน้าเรามาแลกเปลี่ยนความคิดกันนะครับผมหลากหลายกันเราก็ช่วยกันนะครับเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับผม ครับสู้ๆต่อไปนะครับ โอเคสำหรับรายการก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันโอเคครับแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ See you next time guys บ๊ายบายนะจ๊ะแล้วเจอกันใหม่จ้า <laughs> บ๊ายบายจ้า